วันนี้นะครับจะพาไปชมหน้างานนะครับการ built-in บ้านทั้งหลังนะครับเพื่อการลงทุนอสังหา หน้างานทั้งหมดเป็นสไตล์แบบ Modern Classic และไฮไลท์เราอยู่ที่การออกแบบ built-in นะครับให้ฟิตลงในห้องที่มีขนาดเล็กมากคือแค่ เก้า ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาชมหน้างานการตกแต่งที่โครงการที่มีชื่อว่า Grand Pleno Bangna นะครับหรือว่า Grand Pleno Mega Bangna ก็ได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยหน้างานเนี่ยของเราเป็นหน้างานแบบบ้านเดี่ยวนะครับแบบนี้นะครับ อ่านะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือน บ้านเดี่ยวแต่จริงๆคือบ้านแฝดนั่นแหละครับก็มีส่วนที่เชื่อมติดกันอยู่กับบ้านข้างๆแบบนี้นะครับผมจอดรถได้สองคันแบบนี้นะครับส่วนข้างในนะครับก็จะเป็นสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันด้านในดีกว่านะครับพอเดินเข้ามานะครับก็จะเห็นกับตัวประตูนะครับที่เขาทำไว้ค่อนข้างจะดูแบบอลังการนะครับเป็นประตูแบบทรงสูงแบบนี้นะครับดูค่อนข้างจะอลังการเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เข้ามาด้านในตรงส่วนนี้นะครับอ่าอันนี้อาจจะเห็นว่าทาสีกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าก็เตรียมการกันไว้นะครับส่วนหน้างานวันนี้จะอัปเดตก็จะเป็นลักษณะของอ่าการทำ built-in นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็จะเป็นหน้างานตกแต่งเพื่อปล่อยเช่านะครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยเล็งไว้เลยนะครับว่าเป็นคนจีนนะครับผมตัวบ้านเนี่ยมันน่าจะราคาถ้าจะไม่ผิดประมาณ แปด เก้าสิบ ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับผมราคาเช่าเนี่ยน่าจะตั้งได้ประมาณ หก เจ็ด หรืออาจจะถึงแปดก็ได้ครับเดี๋ยวเราลองลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เนาะส่วนนี้เนี่ยเดินเข้ามานะครับตรงนี้เราจะวางโซฟานะครับแล้วก็ โต๊ะ ตู้วางทีวีนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของ dining นะครับ ตรงนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถนะครับกั้นเป็นห้องอีกห้องนึงได้นะครับเพื่อเอาไว้เป็นเหมือนกับห้องแบบผู้สูงอายุนะเขาจะได้แบบไม่ต้องเดินขึ้นบันไดไปแต่ว่าครั้งนี้เราทำเป็นแนวแบบปล่อยเช่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้อง กั้นตรงนี้นะครับเราก็จะเปิดไว้ทำให้เป็นเหมือนกับ area อเนกประสงค์เอาไว้สำหรับให้เด็กๆนะครับมาเล่นนะครับเพราะว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่คนจีนมักจะมาเช่าแล้วก็เอาลูกไปเข้าตามพวก international school อะไรแบบนี้นะครับอ่า แวะกันมาด้านในนิดนึงนะครับพอเดินกันมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่า ครัวนะครับด้านหลังก็จะเป็นครัวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยโครงการไม่ได้เตรียมมาให้เนาะก็เราก็ขึ้นตัว built-in ของเราเองนะครับก็จะเป็นการทำครัวนะครับด้วยตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับเห็นเขียวๆอย่างนี้เนาะเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับหรือว่าเป็นไม้บอร์ดกันชื้นนั่นเองครับตอนนี้เราประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอพวกท็อปหินเนี่ยมาลงนะครับแล้วก็จะติดตั้งพวกอุปกรณ์ครัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนที่เป็นด้านบนนะครับก็ทำ built-in ไปค่อนข้างจะหลายส่วนกันครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นห้องที่เป็น Master Bedroom นะครับซึ่งมีห้องน้ำในตัวเฮ้ยจริงๆที่นี่มีห้องน้ำในตัวหมดทุกห้องปะมีหมดเลยเนาะ <laughs> จำผิดนะครับที่นี่มีห้องน้ำในตัวหมดทุกห้องเลยนะครับก็ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นตัวตู้ built-in นะครับที่ทำไว้ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้เป็นแบบ walk in closet เลยก็ได้เนาะนะตั้งตู้ตัวนี้ก็ได้นะครับตั้งตู้ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้แบบเป็นเหมือนกับ walk in closet ทะลุเข้าไปแบบนี้ เก็บของให้แบบจุใจแต่ว่าแน่นอนมันตามมาด้วยงบประมาณนะครับยิ่งมีตู้เยอะก็ built-in ก็เยอะราคาก็จะสูงขึ้นอ่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะฉะนั้นครับตู้เดียวก็พอนะครับก็ตรงนี้เป็นตู้ built-in เสื้อผ้านะครับแล้วก็เป็นแบบตู้เก็บของอะไรแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าโต๊ะแป้งนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนอ่า backup ของอ่า ที่นอนนะครับก็อ่าแบบจะประมาณนี้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับก็ที่นอนก็อยู่ตรงประมาณนี้นะนะครับนี่คือตู้ที่เรากำลังทำอยู่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูในส่วนของอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเนาะ ห้องนี้ทำอะไรไหมนะไม่ได้ทำอะไร โอเคห้องนี้ไม่ได้ทำอะไรนะแล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องนอนอีกงานหนึ่งนะครับก็ตรงส่วนนี้เนี่ยเราขึ้นเป็นตู้เตรียมมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังทำตัว backup หลังหัวนอนอยู่แล้วก็ตรงส่วนนี้เนี่ยจริงๆจะยกพื้นขึ้นมานะครับเพื่อทำเป็นเหมือนกับ ห้องแบบมินิมอลนะครับผมทำให้มันดูเหมือนสไตล์แบบ Muji Muji นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตหน้างานครั้งแรกนะครับที่ Grand Pleno นะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีว่าหน้างานเนี่ยมันทำอะไรกันต่อนะครับ อัปเดตหน้างานนะครับที่ Grand Pleno นะครับผมก็ตอนนี้ให้อยากให้ดูคือเราค่อนข้างเคลียร์ในส่วนของพวกอุปกรณ์ป้องกันออกไปเกือบหมดแล้วนะครับก็จะมีเริ่มวางพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วบ้างนะครับเป็น layout คร่าวๆก่อนเนาะนะครับสำหรับด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของห้องครัวนะครับที่อยากจะอัปเดตให้ดูนิดนึงก็ตอนนี้ขั้นตอนถึงนี่แล้วนะครับก็มีการปู top หินอ่อนแล้วนะครับทำครัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์นะครับที่อยู่ในส่วนของห้องนอนที่เป็น master แล้วก็อีกห้องนอนนึงนะครับ โอเคนี่ครับนี่อยู่ในส่วนของห้องนอน master นะครับผมอ่าตรงแผงตรงนี้เนี่ยเราจัดการ เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการเก็บสีเล็กน้อยก็น่าจะจบแล้วแล้วก็ในส่วนของตัวตู้ built-in ก็เรียบร้อยแล้วนะครับติดมือจับอะไรเนี่ย ก็จะพอเห็นภาพแล้ว อ่าในส่วนของห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องแบบมินิมอลเนาะอันนี้ชอบมากเลยดูแบบน่ารักมากเลยนะครับก็มีเตียงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หัวเตียงอะไรพวกนี้เรา decoration เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีตัวตู้เสื้อผ้านะครับก็อันนี้ติดมือจับแล้วนะครับ น่ารักมากเลยนะครับอัปเดตกันอีกทีหนึ่งตอนที่เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับโอเคครับ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้างานการตกแต่งเพื่อการลงทุนอสังหานะครับที่นี่นะครับ Grand Pleno Bangna นะครับผมครั้งนี้เนี่ยเป็นการตกแต่งเพื่อการลงทุนเนาะตกแต่งเพื่อปล่อยเช่านะครับให้กับชาวต่างชาตินะครับภาพรวมของงานตกแต่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Modern Classic นะครับผมสำหรับ Living Room เนาะแล้วก็จะเป็น Master Bedroom ที่เป็น Modern Classic เช่นกันนะครับส่วนที่เป็น ห้องนอนเล็กอีกห้องนึงนะครับก็จะทำเป็นออกแนวแบบมินิมอลนะครับผมด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของ Living Room เนี่ย Living Room เนี่ยจะค่อนข้างจะใหญ่นะก็คือจะกินพื้นที่นะครับของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับเป็น Living Room นะครับแล้วก็เป็น Dining นะครับแล้วก็เป็นเหมือนมุมเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะครับแล้วก็รวมถึงครัวด้วยนะครับรวมถึงห้องน้ำด้วยนะครับสำหรับชั้นแรกเนาะนะครับผม อย่างที่เห็นครับเราทำเป็น Modern Classic แบบบางๆนะครับโดยใช้เทคนิคการทำสีแบบ two tone แล้วก็คาดด้วยคิ้วด้านบนนะครับที่ตัดสีเป็นสีดำแบบนี้นะครับรอบตัวบ้านนะครับการทำนี้เนี่ยจะทำให้ลักษณะของบ้านเนี่ยมันดูยืดขึ้นนะครับในส่วนของเพดานที่เป็นสีขาวที่เราตัดเป็น two tone ไว้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับผมบ้านก็จะดูเหมือนสูงขึ้นโปร่งขึ้นนะครับผมแล้วก็การทำคิ้วคาดแบบนี้เนี่ยก็ทำให้บ้านมาดูมีความกว้างมากขึ้นด้วยนะครับอย่างที่เห็นเนาะกว้างไหมนะลองคอมเมนต์บอกทีแล้วกันเนาะนะครับผมตรงที่ปอยืนอยู่นะครับก็คือในส่วนของการเปิดประตูเข้ามาหน้าบ้านนะครับแล้วก็อาจจะเจอในส่วนของโซนรับแขกเลยนะครับก็จะมีในส่วนของโซฟาตัวนี้นะครับถ้าลายแทงก็คืออันนี้เราผลิตเองนะครับผมอาจจะไม่มีลายแทงนะครับตัวตัวนี้นะครับที่เป็นโต๊ะกลางนะครับก็มาจาก Living Home Furniture นะครับผม แล้วก็ในส่วนของอีกด้านหนึ่งครับเดี๋ยวปอจะขออนุญาตเลื่อนกล้องนะครับนี่นะ
ทำเองขายเองนักเลงพอครับ
ในโซนสำหรับในโซนของแผงทีวีตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นของ IKEA เนาะนะครับชื่อรุ่นว่า Best ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะปอค่อนข้างชอบนะครับหน้าบานที่เป็นลักษณะเหมือนซอล่องแบบนี้นะครับน่ารักดีนะครับออกออกแนวแบบอ่ามินิมอลเล็กๆนะครับแบบนี้ครับก็ทำให้บ้านมันดูมีความ cozy มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวพาทัวร์กันไปต่อนะครับ อ่ามาดูในโซนนี้นะครับก็จะเป็นในโซนของ dining นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนอ่า living หรือว่าเป็นอ่าเรา plan ไว้เนี่ยจริงๆคือเป็นเหมือนลักษณะเหมือน playground นะครับสำหรับอ่าเด็กๆนะครับที่อาจจะมาเล่นบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็พ่อคุณพ่อคุณแม่ที่มาเช่านะครับก็นั่งอ่านหนังสือพักผ่อนไปเรียกว่าเป็นมุมพักผ่อนอเนกประสงค์แล้วกันเนาะนะครับผมแล้วก็ dining ตรงนี้นะครับเราจัดไว้ทั้งหมดนะหกชุดนะครับก็ตัวโต๊ะเนี่ยมาจากของ IKEA นะครับเก้าอี้ก็มาในส่วนของ Shopee นะครับแล้วก็สั่งซื้อมานะครับผมอ่ะทีนี้ไปดูในส่วนของที่เป็นงาน built-in กันบ้างแล้วนะครับอันแรกเนี่ยที่อยากจะพาทัวร์ก็คือจะเป็นในส่วนของครัวนะครับผมที่บริษัทเราจัดการให้เหมือนกันครับสำหรับที่นี่นะครับ ในนี้นะครับก็จะเป็นครัวนะครับ ทางด้านนี้นะครับประกอบไปด้วยตัวนี่นะครับเตานะครับอ่าแล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็พวกตู้ต่างๆนะครับที่เอาไว้เก็บของต่างๆนานาลิ้นชงลิ้นชักแบบนี้นะครับอ่าส่วนด้านขวามือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ pantry เนาะนะครับผมมีอ่าตรงนี้ตู้อาจจะเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ซักผ้านะครับเพราะว่าอ่าตรงช่องตรงนี้เนี่ยเราทำเป็น มุมสำหรับใส่ตัวเครื่องซักผ้าไว้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีไมโครเวฟเนาะอย่างนี้เนาะมี ที่ทำกาแฟ มีต่างๆนานาสนง snack อะไรอย่างเงี้ยครับก็วางไว้แบบนี้เนาะแล้วก็มีการซ่อนไฟตรงบริเวณนี้นะเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับให้กับ การทำครัวนะครับน่าจะชอบนะครับผมอ่ะทีนี้ไปดูในส่วนของ built-in หลักนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ พาขึ้นบันไดกันไปนิดนึงนะครับ ชึบชึบชึบนะครับ เราเดินขึ้นบันไดมานะครับก็ ตอนนี้กำลังอยู่ในส่วนของห้อง Master Bedroom แล้วนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับห้อง Master Bedroom สำหรับตัว Master Bedroom นะครับตรงแผงผนังในนี้จะเป็นการกรุผนังนะครับที่เราใช้ลามิเนตเป็นลายเหมือนลักษณะเหมือนหินอ่อนนะครับตรงบริเวณด้านหลังตรงบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็ back เตียงตัวนี้นะครับก็มี ซ่อนตัวไฟด้านข้างไว้นะครับแบบนี้เนาะนะครับผมเป็นสองจังหวะนะครับ ด้านหัวเตียงนะครับแล้วก็เป็นตัวไฟโคมไฟที่ทิ้งลงมาจากด้านข้างนะครับอันนี้นะครับก็ถัดมานะครับก็ไล่ไปเลยนะครับเป็น built-in เป็นตับเลยนะครับก็อาจจะเป็นตัวโต๊ะแต่งหน้าเนาะนะครับซึ่งตั้งอยู่กับบริเวณใกล้ช่องแสงนะครับแต่งหน้าไม่วอกแบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวโต๊ะแต่งหน้าตัวนี้นะครับก็มีตัวลิ้นชักเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับมาจากโต๊ะแต่งหน้าตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวตู้ built-in นะครับที่ ตีสูงนะครับถึงเพดานเลยนะครับมีช่องเก็บของด้านบนด้วยนะครับด้านบนเนี่ยอาจจะสูงนะครับแล้วก็ต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปนิดนึงเนาะแล้วก็เอาของไปวางอาจจะเป็นของที่ไม่ได้ใช้งานมากนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเอาไว้เก็บพวกเสื้อผ้าแบบนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ประกอบไปด้วยลิ้นชักนะครับที่เป็น soft close แบบนี้กับประตู soft close มีทั้งหมดเนี่ย สามบานเลยนะครับจุเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะไม่พอนะครับก็ยังมีในส่วนของลิ้นชักนะครับที่ตัวนี้นะเป็นของอีเกียนะครับรุ่นมามนะครับเอามาเติมเป็นคอนโซลเอาไว้วางของแล้วก็เก็บของเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมได้ตรงบริเวณนี้อีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องที่เป็น ห้องเล็กหรือเป็น Queen Bedroom แล้วกันนะครับ สำหรับความ challenge ของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่ค่อนข้างจะ เล็กนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับอีกห้องหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรไว้นะครับเป็นห้องเปล่าๆเนี่ยห้องนั้นอาจจะใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่ว่าความสำคัญของห้องนี้คือวิวนะครับที่จะได้เป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับเป็นวิวสวนของทางโครงการนะครับเราก็เลยเลือกตัดสินใจนะครับมาทำกันนะครับในห้องบริเวณนี้นะครับแทนนะครับถึงแม้ว่าเล็กกว่านะครับแต่ว่าอยากให้ดูเรื่องความ compact ของห้องเนาะนะครับการจัดเรียงบริเวณนี้เนาะด้านขวาไล่มานะครับเป็นตู้เสื้อผ้านะครับเป็นแบบกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรพร้อมกันกับช่องเก็บของนะครับอันนี้เก็บเสื้อผ้าได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็โต๊ะแต่งหน้านะครับบวกกันกับโต๊ะทำงานนะครับที่ทำให้ค่อนข้างใหญ่เนาะนะครับผม แต่งหน้าก็ได้นะครับชั้นตรงนี้ก็เก็บของก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ combine unit ไว้ให้นะครับไม่พอนะครับโอ้หัวเตียงเนี่ยเอ้ยส่วนของตัวเตียงเนี่ยวางเตียงห้าฟุตเข้าไปได้นะครับผมแต่วิธีการคือจะแตกต่างไปคือเรายกตัวเตียงขึ้นมานะครับนิดนึงนะครับไม่ต้องสูงมากนะประมาณสักยี่สิบห้าเซนติเมตรครับแล้วก็ วางเตียงลงไปบน ฐานเตียงที่เรายกขึ้นมาเลยนะครับประกอบกับตรงบริเวณนี้นะครับอ่านี่เดี๋ยวปอทำให้ดูนะครับนี่นะครับก็เอาไว้สามารถนั่งนะครับแล้วก็ เล่นมือถือหรือว่าเขียนอะไรเล็กๆน้อยๆได้ตรงบริเวณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกับ ชั้นวางของปลายเตียงหรือว่า กุ๊กกิ๊ก <laughs> ทำกิจกรรมอะไรนะครับตรงปลายเตียงบริเวณนี้ก็ได้นะครับมันก็จะดูเหมือนแบบมินิมอลนั่งเหมือนกับเหมือน Japanese นั่งเหมือนบนเสื่อทาทามิอะไรเงี้ย feeling มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ก็อยากจะให้ดูนะครับสำหรับห้องนี้นะครับแนวคิดก็คือถ้าห้องมัน compact แบบนี้นะครับผมจะสามารถวางอุปกรณ์หรือว่า fitting ลงไปยังไงให้ได้นะครับให้มันดู compact ที่สุดแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวหน้างานการตกแต่งนะครับที่หมู่บ้าน Grand Pleno Bangna ที่นี่นะครับหน้างานการตกแต่งนะครับเพื่อการลงทุนอสังหานะครับตกแต่งเพื่อปล่อยเช่านะครับอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับเน้นไปที่เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเป็นหลักนะครับส่วนที่เป็นห้องนอนเนี่ยก็ทำเป็นแค่เหมือนตู้ built-in นะครับเพื่อให้มันดูแบบเรียบร้อยมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถลดงบประมาณได้นะครับในการตกแต่งโดยการที่เอาไปใช้พวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอย่างที่ปอเคยทำไปในหลายๆคลิปนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วกันนะครับสำหรับงานตกแต่งนะครับแต่ว่านิดนึงนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยเราเลือกใช้เป็นงาน built-in เนี่ยเพราะว่าราคาค่าเช่าที่อาจจะค่อนข้างสูงนะครับเราอาจจะต้องทำให้มันดูแบบเรียบร้อยนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับราคาค่าเช่านะครับของที่นี่นะครับซึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดหมื่น บาทเลยนะครับถ้าเราปล่อยเช่าให้กับ ชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะมาเช่าแล้วก็มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียงานตกแต่งที่บ้านแกรนด์พีโน่นะครับยังไงกันครับก็ฝากติดตามนะครับช่อง Paul Property Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆหรือไอเดียการตกแต่งเพื่อการลงทุนอสังหาหรือว่าตกแต่งเพื่ออยู่เองแบบนี้นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย